CP สดทุกแพ็คไอเดียปิ๊งทุกวัน
เมนูวันนี้นะครับหนุ่มหล่อเวที AF คุณตุ้ยแนะนำมาครับคุณตุ้ยนะครับเป็นคนที่ชอบทานอาหารครบ5หมู่นะครับผมเลยจัดเมนูนี้ให้ครับผัดเห็ดรวมน้ำมันหอยหมูนุ่มครับและวัตถุดิบหลักของเราวันนี้ก็คือหมูนุ่มสไลด์ปรุงรสตรา CP ครับใช้หมูคุณภาพดีนะครับหมักด้วยเครื่องเทศชั้นดีสูตรเฉพาะของ CP ครับสดสะอาดพร้อมอร่อยแบบไม่ต้องเสียเวลาเลยครับขั้นตอนการทำก็คือเจียวกระเทียมกับรากผักชีจนหอมครับใส่หมูนุ่มลงผัดจนสุกตามด้วยเห็ดผัดให้เข้ากันเติมน้ำเปล่าแล้วก็ปรุงรสผัดจนเห็ดสุกตักใส่จานโรยผักชีแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับใครอยากลองทำตามสามารถหาซื้อได้ที่ไฮเปอร์และก็ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปนะครับและใครที่อยากได้ไอเดียแรงบันดาลใจในการทำอาหารให้กับคนที่คุณรักนะครับติดตามได้ที่ CP Brand Site ครับ
พิเศษสำหรับคุณผู้ชมที่ไปซื้อสินค้าอาหารสดตรา CP ที่ CP Fresh Mart Big C และ Max Value สามารถรับของสมนาคุณได้ที่จุดบริการ CP ถึง 31 ตุลาคมนี้ครับ